สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในช่อง BankZa นะครับ วันนี้ว่างพอดีเลยจะพาคุณเมียไปเที่ยวนะครับ ออกเดินทางกันเลยครับผม อากาศวันนี้ร้อนมากเลยครับ เดินทางกันมาสักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันแล้วก็จิบกาแฟกันก่อนนะครับ
ออกมานี่ คุณ
ไปอย่างเดียวครับ
เดินทางได้กี่กิโลแล้วคะ
ได้สองพันแล้ว สองพันกิโล
สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วไว้พบกันที่วัดนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะคะ
พร้อมครับผม พร้อมออกเดินทางได้ครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อากาศวันนี้นะครับ โคตรร้อนเลยนะครับผม กำลังออกจากปั๊มนะครับ เส้นกำแพงกำลังมุ่งหน้าไปทางตากครับผม ถนนวันนี้รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าถนนยังโล่งอยู่ครับ ก็ทำความเร็วได้นิดหน่อยครับผม
ถึงวัดแล้วนะคะ วัดอะไรนะ
ถึงวัดแล้วครับ วัดหลวงพ่อทันใจ บ้านตากครับผม
โอ้ครับ
จังหวัดตาก
โอเคครับ
กับการขี่รถหนึ่งชั่วโมง
จากที่ไหนคะ
จากกำแพงเพชรครับผม
โอเควัดสวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากวัดแล้วนะครับ ไปเขื่อนภูมิพลครับผม ผมไม่ได้ไปเส้นหลักนะครับ ไปเส้นรองมันก็จะมีสองข้างทาง เป็นหมู่บ้านแล้วก็ท้องทุ่งนาครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ ทำให้ผมคิดถึงตอนเด็กๆครับผม ตกเย็นเลิกเรียนก็ปั่นจักรยานเล่นตามท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศตามบ้านนอกนะครับ ตอนเย็นๆ ตอนนี้กำลังแยกเข้าเขื่อนภูมิพลแล้วนะครับ ทางก็มีลูกระนาดนิดหน่อยครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาถึงแล้วครับเขื่อนภูมิพลครับผม บรรยากาศดีมากครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับผม
อ๋อเขากำลังทำทาง
ทางเข้าเขื่อนเขาก็กำลังทำถนนใหม่นะครับ ผมก็ค่อยๆไปครับผมกลัว ถนนมันจะลื่นครับ ตอนนี้กำลังขึ้นไปประตูเขื่อนนะครับ ประตูใหญ่ ด้านบนครับ เทโค้งเบาๆครับผม
โอ้คนก็มาเยอะอยู่นะ อ๋อบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชาย
ฝั่งนี้ยังเป็นตาย้านวะ ฝั่งนี้เลิกคักไป
โอ้
แค่เบิ่งยังเสียว
อืม
การไฟฟ้า แบบว่าสัญชาตญาณของคนอีสานนะครับ ถ้าอะไรน่ากลัวมันก็จะหลุดพูดมานิดหน่อยครับ เสร็จภารกิจวันนี้ครับกำลังกลับเข้ากำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรก็มีงานนพพระนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองครับ โอ้โห ไฟสวยพอดีเลยครับ กลับมาถึงตอนเย็นๆ เสร็จภารกิจวันนี้ครับผม อยากให้ผมรีวิวรถหรือว่าอะไร ติชมแนะนำผมได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ